ไปแล้ว
เราจัดโต๊ะอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาช้อนมาหน่อย
วิธินาจิตวะมุนินโทตันเตจะ
โอ้ แม่ครัวคือ
ต้มเป็ดนี่เฮ็ดบ่ทันนี่
มามามานี่อันเนี้ยมันซอยซ้ำเนื้อนี่
แซ่บป่ะครับยาย นี่เนาะ ต้นเงินเขาเห็นเรียบร้อยแล้วนี่ยอดเงิน 5,949 บาทเนาะทุกคนเนาะ เขาเสียเอาไว้ในรถก่อน เขาเสียเอาไว้ในรถซะก่อนเนาะทุกคนเนาะเขาจังสี เอาไปแห่ตอนนี้ประมาณ7 โมงเช้าเนาะ ของอีกมื้อหนึ่งเพราะว่าเขาจะแห่ตอนบ่าย เขาก็สินี่แหละ ไปใส่บาตรซะก่อนจะสิกลับมาเอาต้นเงินเนาะ จะได้ก็ขอบคุณเด้อเนาะทุกคนเนาะที่ว่า ซอยเฮ็ดบุญ กฐินสร้างวัดใหม่ รวมกับอั๋นบ้านนอกเนาะ หรือว่าคนเบิ่งโฆษณาก็ให้ ก็ถือว่าเพิ่นซอย เฮ็ดบุญคือกันเนาะ นี่แหละเราก็ต้องเดินทางไปวัดเนาะออกเพิ่งออกจากบ้าน ก็สาวๆนี่แหละ นั่งรถไปแซ่นด่วน
เอาเนี่ยคือว่าใส่เสื้อกันหนาว
เนลินได้เอ๊ะอะไร อะจิจะ เร็ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใจเกิดหินก็ฮ้อน ก็หอดอกหนาวหนาว
ไปกับทีมงาน
ไปเขาตักบาตรแล้วบ่เธอ
เด็ก
คุณค่ะ
ๆสวัสดีครับเด้อ
สวัสดีครับ
เดิม สวัสดีครับ
เบิ่งพูนพูน บ่ยางจ้ะแลน
ครับโอ้
สวัสดีค่ะ คือบ่
คือบุเฒ่านี่
เป็นโตหมู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีอันหาว่าหลาย
เฮเลนใช่ล่ะ
งามมันเนาะ
นี่อ่ะมันน้องเสียวเนี่ยนี่แหละแต่บ่ได้จักเถื่อ ไปล่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
พี่อันพี่อันพี่อันเอาเนี่ยเอาแบบ
อาจิจะฮะ
ฝรั่งเลย
ไปฝรั่งเลยบอกเปลี่ยนแม่ใหม่ทนนะ
เออไปดิวิ่งเลย
วิ่ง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 เร็ว
เฮ้ยบนเขาตักบาตรแล้ว
บ่เคยดื้อปานใด
เขาไปบาตรได้บาตรนี้เฮา
บ่เคยดื้อปานใด นี่เพื่อน
โอ้
ปลาทุงเป็นตะลุดแต่
อันนี้เป็นเพื่อนเมียนะทุกคนเนาะ
เป็นตะลุดแต่ปลาทุงเฮานี่งานจริง
ผู้สาว สาวโสดลูกสาวลูกสอง เดินทางไปวัดเนาะทุกคนเนาะ
เออบักโก้นี่
ใส่บาตร
อัดวิดีโอ
อัดวิดีโอ
สวัสดีค่ะ
ที่เขาชอบหรอครับ
เป็นจังไดมันคือ
โอ้
ฮะ คุมได้บ่มันคือ คุมหยัง คุมนักเลงแล้ว
เดี๋ยวเนาะ มองงานบุญห้องกะสิ นี่แหละมองใส่บาตร หนาวป่ะครับ
สาธุอุกาสะสาธุโนภันเต สุขัน
อาดไปใช่เหรอ
รังจะสุปฏิทิตัง ธรรมเทศนังยาจา มะ
บอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เนาะ ฮักนะธาตุทอง
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัม
สวัสดีครับ
สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยนิติสุปฏิปันโน
ไปเทก็ได้
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโน
ไปใส่ที่ ไปใส่ก่อน
ภะคะวะโต
แล้วทายให้
สาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโต
ไปเอาวางไว้ข้างล่าง
นี่เนาะมองใส่บาทใส่บาทฝั่งนะทุกคนเนาะ
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต
มาอัด
สาวกสังโฆญา
ไป ไปจ้ะ
โอ้มถือให้บอกโอ้มถือกล่องให้ไปตักบาตร
ติทัง จัตตาริปุริสายุคานิอาถะปุริสาปุคลา
ไปบอกน้องไป
ไปจะไปลง
เยสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
เดี๋ยว เขา
ปาหุเนยโยทักขิ
สอดเลย
สวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะ
เนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตร
ให้ถอดส่วนตัว ถอดใส่ฝั่งไหนไปฝั่งนั้น
ปุญญาเขตังโลกัสสติปะหงส
สวัสดีค่ะ อย่าเอาแบบนี้นะ
ใส่เลยแหละ
าสมภินิมิตาสาธุทัง
ไป
กาลิเมขรังอุทิตาโครัตเสนมารังทานะ
ลุกที่ละลุก ไปใส่บาตรเนาะทุกคนเนาะ
ที่ธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเต
ไปใส่บาตร ฮะ
จะสาภวตุเตชยมังค
ข้ามันดับกันแต่เด้อ
ลาเนมาดาติเรกมภิโยติทัสสะปะดาติโกรัมปนารวัตมาปตตะ ยาขันขันติสุทันตวิธินา
มองนี่ก็จะเป็น ต้นเงินเนาะเอ้ยนี่แหละมองไอ้กองบุญกองกฐินบอกง่ายๆซะเนาะตรงนี้
จิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาดากิริงกาจวร
ถ้ามันแต่ถ้ามันดับแต่ตรงนี้เด้อ
อธิมาทภูตังทาวาติจากวัสเนวสุตารุนังตัง
ถ่ายทางหนาอ่ะโอ้มาอยู่
อิตังภูเสกวิธินาจิตวา
เขาชอบแล้วไง
สอนอยู่ทางหลัง
มุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกากมตินาวสุตารุนันตังทาวันติโยจนปัท
ถ่ายพี่อันเด้อบัดนี้
กุลิมาลวันตังเอเทปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุ
ตากล้อง
ชยมังคลานิกาตวานากาตมุตาราติทกะพินิยาเจจางยตุตวจนังตตกะดานมาเสสันเตนะโสตวิธินาจิตวะมุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมัสสิสาตตวะตเตตุงวาทาภิโรติตมนังอธิอันตภูตัง ปัญญาปเตจจลิโตจิตวามุนินโทตัน จะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนังจะพุทธกังวิภูตังมเหเทงโพเตระเตตพุทธเกนะตมาปยันโตนิโทปเตส วา ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิตุกวทาเตติพุทธเกนะตุตาตาตาตังพระมังวิโสจิตุติมิติตกาติตานังญาณาตเตตวิตินังจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมัง
ท่านกำนันบ้านตำบล
ถ่ายโคม
โคกกลางอะไรเอ่ยครับอยากเจอหน้าท่านเสียเหลือเกินนะครับ
ปล่อยโคมนะทุกคน
ท่านกำนันตำบลโคกกลางกันเอ่ยครับ ตำบลกาบเชิงเนาะ เราตราก็เรา
วิธีปล่อยโคมโคมใหญ่
ท่านกำนันตำบล
ตอนนี้กำลังปล่อยโคมแล้วทุกคนเนาะ
กาบเชิงกันเอ่ยครับ
ไปโคมโอม ตอนนี้ด้านล่างเขาเพิ่นกำลัง ปล่อยโคมโอมเนาะเฮ็ดหยังไปเย็นไปใส่ละ
ขายโคมพี่อัน มีเงิน
โอ้มัน ใส่เงินพร้อมบ่ครับ
พี่น้องที่เคารพครับ มหากฐินอำเภอภูสิงห์เรานะครับ
ไผเก็บได้ไผเก็บได้ก็สิได้เงินพร้อม
ตรงนี้ท่านนายอำเภอมาถึงแล้ว จะได้ปล่อยโคม
มาใส่เงินหลายประเด็นครับนี่
อันยิ่งใหญ่ของ มหากฐินครั้งนี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งปัจจัยในโคมนั้นมีจำนวนประมาณ
320 บาท
4-5 พันครับในปัจจัยที่
โอ้ไผนอสิมาน
จะปล่อยเข้าไปนะครับ
โอ้
โด
ไผเก็บตัวนี้ได้อยู่เพื่อผู้สิงก็สิได้เนาะ
ยท่านประธานนะครับคือท่านนายอำเภอภูสิงห์เรานะครับใจเอกสุคนสิงห์คำ จะทำการปล่อยโคมใหญ่
นายอำเภอภูสิงห์ก็มา
ถ้าตกที่ไหนนะครับ แสดงว่าผู้นั้นได้รับ 4-5 พันนะครับในคลองนะครับ ซึ่งเราก็จัดไปในเรื่องของ รางวัลหรือว่าบุญกุศล นะครับ บุญใหญ่นี้นะครับโดยท่านนายอำเภอภูสิงห์ของเรานะครับ ท่านใจเอกสุวรรณสิงห์คำ นะครับจะได้ทำการปล่อยโคมใหญ่นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของมหากฐินอำเภอภูสิงห์เรานะครับ ที่จะปล่อยเข้าสู่หน้าประกาศ เพื่อประกาศให้ทราบว่าท่านคือนี่คือตรงนี้เป็นมหากฐินนะครับ
โอ้สูงเลย เนาะวิธีปล่อยโคบเลยทุกคน
พรุ่งนี้จะปล่อยโคมใหญ่นะครับ
นี่แหละ นี่แหละ
สื่อทุกช่องนะครับเตรียมถ่ายภาพไปเลยครับสื่อทุกช่องนะครับ
คือตะเกียงเอาเนาะ
ยกเว้นช่องสงามเลย หลังจากนั้นรับทานอาหารร่วมกันก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้
ใส่ควันขึ้นไปเนาะ
ปีที่แล้วนะครับกฐินตกที่อำเภอเสริงสางนะครับโคราชนะครับ แต่ปีนี้ประมาณว่าน่าจะกัมพูชาพ่อนี่ เสียงเรียบเหรอ โอ้นะครับ ถ้าตกตรงไหนคือ 5,000 เบื้องต้นไว้ก่อน
แทนท่านเนาะ
นี่คือใบบุญของอำเภอภูสิงห์นะครับ นำโดยท่านจ่าเอกสุพลสิงห์คำของเรานะครับ
โอ้ลมพัด ไปแล้ว
โอ้สวยงามมากครับสวยงามมากเลยนะครับ ข้างในปัจจัย
โอ้
5,000 นะครับถ้าใครเก็บได้ก็นั่นคือใบบุญของ มหากฐินนะครับของ
ไปแล้ว น่าจะบ่โลกเนาะทุกคนนะน่าจะ ไปไกล
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
น่าจะอยู่ฝั่งกัมพูชาเนาะ
โมโหว่าตกกัมพูชาบ่เนาะ หรือสุรินทร์ โมว่าสิตกใส่เนาะเรียบร้อย
เชิญพี่น้องทานอาหารก่อนนะครับ เชิญพี่น้องเราทานอาหารก่อนครับ
ไปนี่แหละโอ้โหว่าสิไปตกไซเนาะทุกคนเนาะ ไปแล้ววิธีเพิ่น ว่าเขาบอกไปเบิ่งโคมไหม
ที่
จะเอาแบบนี้เนาะ
พี่น้องที่เคารพครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเชิญทานอาหารก่อนนะครับก่อนที่เราจะได้
ขั้นแขว ขั้นแขว
แห่องค์กฐินมาทอดถวายนะครับเชิญนะครับ
อันนี้ไงเป็นสาวแล้วบัดนี้ ป้าไปไหน อ้วน อ้วน ไปไหนมาเนี่ย ว่าจะไปไหนนี่
กับเลย
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปหันหน้ามา
ครับช่วงนี้
เดินมา
เรียนเชิญทุกท่านนะครับรับประทานอาหารก่อนนะครับด้านในศาลา
พาพี่น้องเบิกนี่เลย
ขอเรียนเชิญครับตอนนี้ เราจัดโต๊ะอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
บ่ฮู้เลยสำนั้นเลย
ครับในช่วงนี้นะครับโต๊ะอาหารนะครับจะอยู่ทาง
คือบ่มีเลย นี่แหละพากฐินใหญ่เพิ่น
ข้างด้านในศาลากับศาลา เชิญครับ
พาพี่น้องเบิ้งนี่แหละรอบๆเนาะ รอบๆงานกองกฐินเนาะว่าต้นเงินมันก็ บ่ทันฮอดเวลาแห่ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เนาะ
เนี่ยจ้าข้าวต้มไหมเนี่ย
ข้าวต้มมัดมัน
จ้าข้าวต้มหอมมาว่าไหนมันท่านเสียไหน
เดี๋ยวนี้เราบ่กินกันเด้นี่
โอ้
หรือคนบ่ทันกินบ่
มาท่านกินดอกวะ
โอ้เขาบ่กินดอกเขาขึ้นไปกินข้าวแล้วเนาะเขาบ่กินกาแฟแล้วเนาะ
ต้อง จักแล้ว <laughs> สลงไปนั่นแหละวะ
เพราะว่ามันเย็นแล้วไง
เต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โคมวันที่สองก็ลังสิปล่อยอีกวันนี้ว่าที่มาโคมไปอ้วน อ้วน อาดเอาไปอาด อาดอาดเลย อาด
ไปเบิ่งข้าวปล่อยสีลูก
ไปมาเข้าไปโคมไป
สิพาเดี๋ยวสิบอสทายแล้วสิพาเด็กหน่อยไปกินข้าวทายแล้วเหรอ
ไปเดี๋ยวมา กินข้าวกินน้ำเนาะทุกคนเนาะ ไป มานี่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  หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
โอ้ยน้ำลายเฮีย
สวัสดีค่ะ ขั้นเขียว โอมน้ำลาย อะไรนะไปดูโคมไปดูโคมหน่อยดูโคมเร็ว ไปดูโคมหน่อยนะ เอ๊ะคุณดูเขาทำอะไรดูเลยมาดูนี่ โคมวันที่สองเนาะกำลังสิปล่อย อันแรกผมว่าตกใส่เนาะไปแล้วตะพุ่นนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวคุณครู
สาวคุณครู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เพื่อนขายรถอันนี้ เป็นยังไงบ้างสบายดี
ไป
ไปนู่นอันนี้เรา
โอ้นอนใช่
นอนที่ริมนะ มันพยานใครเลยลูกสาวใครวะ
สามสาวคนนั้นเนาะ สวัสดีครับ อันบ้านนอก เดี๋ยว
ช่องอันบ้านนอก เก็บให้ทุกช็อตหน่อย
เนื้อวัสลานี่แหละนายอำเภอปลัดกำนันเพิ่นก็กินข้าวกระบวนเนาะทุกคนเนาะ ที่พักสงฆ์ธาตุทองเนาะ ผมจะพาไปน้องชมบรรยากาศนี่แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไหมทหาร
สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อคืนกับโอ้เมาแห้ง
แล้วเอาอะไรสดอะไรสด
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ แซ่บป่ะครับยาย เดี๋ยวผมจะถ่ายไปดูให้เบิ้งไปเบิ้งในช่องเด้อครับ ช่องยังอะโดม นะ ช่องยัง
ฮะ
ถ่ายคลิปช่องยังนี่
ยักแล้ว
นี่ ก็เป็นบรรยากาศนี่แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ วัดเท่ากับยังบ่ทันไปยังหลายเนาะพากันยังคำนี้เนาะ นี่แหละวัด ครับเอิญวัดเกิดใหม่วัดสร้างใหม่ โอ้
โอ้ยคนเห็นอะไร คนเห็นอะไร
เฮ้ย โอ้
ข่อยบ่ได้ว่าข่อยดอกมันซอยอยู่ ข่อยกำลังฟื้น
อันนี้มีแต่ทีมงานนาหน้าเนาะทุกคนเนาะ
มานี่อันนี้มันซอยซ้ำเนื้อนี่
เฮ็ดหนาน
ซอยเนี่ยครับ
บ่มีไฟช่วยให้ดอก เฮ้ยบอกกับนั้นมาเครียดให้เลย
โอ้
แน่ไม่ได้
กินหลายเด้อเดี๋ยวเมียด่า
มาหาพวกกันใส่เบียร์กับเพื่อนก็
เกี่ยวกับเบียร์กับหยังดอก
คือผมใส่ห่อดอกขาว <laughs> เปล่าเอง
นี่
แล้วแต่กลับตอนไหนครับคืนนี้
บอกกันโอ้ยกับสู้อย่างนี้ไอ้อาโอมาอย่างนี้ว่า บอกกล้าอยู่ว่าสั่นบอกกล้านอนโอ้ย คนกำลังมวนเองนะกำลังสิมวนเอง
พาพี่น้องมาเยี่ยมแม่ครัวเนาะ โอ้ แม่ครัวคือ มีแต่ครัวก้มหน้าก้มตาเฮ็ดนะครับ
แม่ครัวละมุนละเวีย
แล่หน้าแล่หลังบ่ แม่ครัวกันมีแต่พี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะมีแต่คุมบ้านเดียวกันมีแต่หน้าเก่าๆ แม่ครัวแต่มีแต่ไทยเจ้าของ
นี่เขาไทยเอียนเอียนมานี่
โอ้ ต้มเป็ดวะนี่ ขอโทษขออภัยเด้อไผบ่กินเอียนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ของเสียผมเพื่อกัน
ต้มเป็ดนี่เฮ็ดบ่ทันนี่ แต่เลยว่าสิเฮ็ดใหม่นี่ โอ้ยหอดเด้บัด
ต้มปลาไหลทั้งตัวว่ายังไงซะเนาะทุกคนเนาะ
แม่เฒ่ายังบ่ทันอาบน้ำอยู่เด้อสูเอ้ย
นี่
เกี่ยวยังก็ไม่เท่าอาบน้ำบ่อาบอยู่
ไม่เท่าผม
เขาสิมาเห็นอยู่บ่น้ำอาบบ่อาบ
แม่ แม่สวัสดีค่ะแม่เฒ่า
โอ้แม่เฒ่าสวัสดีก็สวัสดีค่ะ
นักร้องเด้อนี่ว่าต้มเป็ด
แม่เฒ่าเป็นครัว
โอ้ยนอน
แม่เฒ่าเป็นแม่ครัวแล้วทุกคนตอนนี้
กับบ่ทันพอเฮ็ดครัว
เออ นี่แหละไม่ได้พี่
อันนี้ก็น้องแม่เฒ่า
อันนี้บ้านข้างๆแม่เฒ่าเด้อ
ไม่ได้พี่น้องกันวัดเนาะ
ตัวนี้ดังกลัวได้วะดิ
อันนี้เสียข้าวกับนันนี่เนาะน้องไม่เฒ่าอีกคนหนึ่ง
หัวอยู่นี่ก็จับเธอ
จังหวะเขาก็จะไปเฮ็ดเวียกซอยเพื่อนเนาะเก็บบรรยากาศ คร่าวๆเนาะ
นี่
นี่แหละกับข้าว
แบบนี้ใครไปเทิงอีก ไป ตักนี่ก้อนนี่ตักนี่
แม่ครัวเพิ่นกำลังนี่แหละเนาะ รับแขกแม่ครัวก็สิวุ่นวายได้จักหน่อย จังซี่แหละแม่ครัว <laughs> ครัวรอการพัฒนาอยู่เนาะกำลัง นี่แหละให้บุญกฐินก็สิได้พัฒนาวัดเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ซ้ำเพิ่งสร้างวัดใหม่ได้ปี2 ปีเนาะ สร้างวัดได้บ่โดน นี่แหละก็ ฝากทุกคนเนาะก็ให้กำลังใจนี่แหละ เบิ่งความพัฒนาวัด ใหม่เนาะ
ไอ้นี่อย่าลืมเด้อต้มงูน้ำ
วัดเกิดใหม่ ต้มงูน้ำ ต้มปลาไหลขอโทษเด้อไผบ่กินเนาะ ทอดยังครับนี่
ทอดเอาน้ำมันออก อันนี้ทอดปลาไหลน้ำมันดำ
โอ้ ปลาดุกฟูบ่ครับนี่
ทอดเอา
อ๋อ
ปลาเขามาทอด
โอ้
มันดำ
นี่เราทุกคนเนาะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพิ่นกินแล้วเฮาก็กินบางเนาะ
อันเปล่ากินเด้อซ้ำเดี๋ยวเขาสิไปแห่มาเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวบ่ทันเด้
ถ้าสิไปหั่นเนื้อซอยแต่แตกหลังนี่บ่ไฟหั่นซอยเรา
เนี่ยสิเป็นแห่อยู่แห่กฐินเนี่ย มากินแค่นี้ล่ะ
เอามาซิมเอาทายจักบาทนะ
ให้อันมันนอกเติมพลังก่อน เติมแต่น้ำ
หน้าแดงหมดแล้ว เอาเลยทุกคนเนาะ เขาก็จะเติมพลังโดย นี่แหละกองทัพต้องเดินโดยทองเนาะ
อืม
มีลาบหมูแกงจืดเนี่ยนี่
แกงบักอื้อ
ข้ องหวาน
บักอื้อแกงบักอื้อ ใช่ไหมคะคนสวย เออดูสายตาสายตา เออ สายตา เปล่ากินเด้อ
คลิปเฮาก็ดำเนินการมายาวเติบเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็สิมานี่แหละ กินข้าวกินน้ำก่อนสิไปนี่แหละใส่บาตรแล้วก็สิไปแห่ต้นเงินต้นทอง อ้วนมานี่ก่อน เฮาก็สิไป แห่ต้นเงินต้นทองเนาะ อันนี้ เอามากับสองสาว กับ
สองจังได้สามสี่
สี่สาวโอ้สี่สาวเนาะอันนี้ก็ผู้สาวนี่ก็ผู้สาว อันนี้มาสี่สาวเนาะ
สงบความดื้อคืนโทรศัพท์
เป็นรถทุกคนไปใช้จ้ะ สาวรถทุกคนก็ยังบ่มาบ่ทันมาบ้านเนาะ ยังบ่ทันมาวัด เดี๋ยวทุกคนก็เป็นบรรยากาศเล็กๆกันหน่อยเนาะจะได้กับฝากให้กำลังใจบ้านนอกโดยการเบิ่งโฆษณาก่อนในเด้อเนาะคนละ5 วิ 10 วิยังดีเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเด้ นี่ล่ะคลิปนี้เฮาสิเอาไว้ซั่นแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายตอนเขาแห่ต้นเงินหรือว่า แห่แบบใดมันคือทางอื่นบ่มันคือกันบ่สิเนาะ เฮาสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ ไปพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซั่นนี่ล่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะ สวัสดีครับบ๊ายบาย โอม
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบาย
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 มันมามันกินเข่าวอยู่
บ๊ายบาย
อันนี้เขา วัดเขาว่า